1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเลที่คู่กับหาดทราย ซึ่งมีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และผิวสนบางบางที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้อว่าอ้อ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้แสนนาน ว่าอ้อ ว่าอ้อ ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานนั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนอนคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่คอยคืนกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่อย่างนี้นานเท่าไรก็ยังรอ ฉันก็จะรอ รอเธอมารวมโลกด้วยกันนะ ที่อนุสาวรีย์รวมโลกแห่งนี้ Let's unify our world รวมโลกกันเถิด 1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง รวมโลกกันเถอะเพื่อนเกลอ เหลือเพียงตัวฉันและทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนอนคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอ กลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ๋อ ว่า ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่คอยคืนกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่อย่างนี้นานเท่าไรก็ยังรอ ฉันก็จะรอ รอเธอมารวมโลกด้วยกันนะ Let's unify our world. รวมโลกกันเถิด นั่งรอเธอที่อนุสาวรีย์รวมโลก ยังไม่เห็นมนุษย์พากันมา ช่วยกันรวมโลกรวมโลกหน่อยสินะ จะได้ท่องเที่ยว สุขสันต์กันไปทั่วโลกา